ท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ ที่เรายังอยู่ที่วัดบวรราชบำรุง หลวงพ่อครับ วัดหลวงพ่อเนี่ย เนื้อที่ประมาณกี่ไร่ครับ
ของที่นี่ประมาณสิบสองไร่
โอ้แล้วผมเดินนั้นเหนื่อยแค่สิบสองไร่เลยนะ
สิบสองไร่ แต่ว่าพื้นที่โครงการจริงๆประมาณหนึ่งไร่
แล้วหลวงพ่อไม่เหนื่อยเหรอครับ
ครับ โอ้อาตมาสุขภาพร่างกายแข็งแรง แต่โยมแดงอยากสุขภาพร่างกายแข็งแรงเหมือนอาตมาไหมล่ะ
โอ้โหหลวงพ่อถามผมก็อยากนะครับ
เออ เออต้องเลิกบุหรี่นะจะดีมากเลยต่อสุขภาพ
แล้วมีวิธีไหมฮะ
โอ้ง่ายๆ ใครบอกว่าอยู่ที่ใจอาตมาว่าใจในส่วนหนึ่ง แต่อาตมาบอกว่าอยู่ที่ปากและมือ มือไม่คีบ ปากไม่คาบจบ
โอ้ถ้าอย่างนั้นถ้าคนมีนิ้วเดียวเนี่ย
บุหรี่ เออดูดไม่ได้
นิ้วดูดไม่ได้
<laughs>
ฮะ
แต่เลิกได้จะเป็นผลดีมากอะแนะนำเลิกดูดบุหรี่
นะครับ ก็ทำตามอาจารย์นะครับ
จ้ะ
เลิกบุหรี่นะครับที่อาจารย์แนะนำแล้วก็จะสุขภาพดีแล้วก็แข็งแรง
จ้ะ จ้ะ
แล้วก็โครงการนี้โครงการอะไรครับ
โครงการเพาะพันธุ์สัตว์ปีกเพื่อขยายพันธุ์สู่ชุมชนทำเพื่อส่วนรวมจริงๆตรงนี้ เลี้ยงไม่มีขายโยมอยากเลี้ยงมาขอรับพันธุ์ที่วัด
มีอะไรบ้างครับสัตว์ปีกเนี่ย
อ่ามีไก่ต๊อก ไก่งวง ไก่ดำภูพาน ไก่บ้าน อ่าเป็นต้นอย่างเงี้ยแล้วก็มีเป็ดด้วยมีห่าน อ่าหลายพันธุ์มาเลี้ยงรวมกันเนี่ยให้อยู่รวมกันในหลายสายพันธุ์ดูว่า สัตว์หลายสายพันธุ์ยังอยู่กันได้เรา หลายเผ่าพันธุ์ทำไมจะอยู่รวมกันไม่ได้
สรุปแล้วโครงการนี้สัตว์ที่หลวงพ่อเลี้ยงต้องมีปีกใช่ไหมครับ
ใช่ต้องมีปีกเท่านั้น
เอาละครับไปดูสัตว์ปีกกันครับ
อะไร
อาจารย์ครับ นอกจากอาจารย์กับผมแล้วมีใครอยู่แถวนี้ไหมเนี่ย
ใช่ไงตัวที่พูดเมื่อกี้เจ้าทองอ่ะ
ฮะ
อ่า
เห็นมันเรียกอาจารย์นะ
อ่าเนี่ยพูดทั้งวันนั่นน่ะ
อ๋อมันพูดได้
พูดได้พูดได้เนี่ย
อ๋อพูดทั้งวันเลยเหรอ
พูดทั้งวันนะเนี่ย
และอาจารย์รำคาญไหม
รำคาญ
อ๋อรำคาญนก
รำคาญโยมแดงนี่แหละถามอยู่นั่นแหละ <laughs> เราพูดเล่นนะโยมนะหยอกเล่นหยอกเล่น
อาจารย์เล่นผมทัสะดุ้งเลย
อ่า แต่ก่อนอยู่ข้างกุฏิอาตมามันพูดทั้งวันอ่ะรำคาญก็เลยย้ายมานี่ซะเลย อ่ะเห็นไหมเห็นไหม
โอ้อันนี้มันอะไรมันด่าหรือว่าให้หวย
เขาจะเป็นอย่างนี้แหละจะจำเสียงอันนี้นกขุนทอง
อ๋อมี
โยมนำมาถวายไว้จะปีหนึ่งแล้วเนี่ย
มีนกขุนทองพูดได้ด้วย
เลี้ยงมา อ่านกขุนทองพูดได้ แต่ที่นี่นกที่นี่ไม่ได้ให้หวยนะบอกว่าเจ้าทองอย่าให้หวยนะ
แล้วก็
ถ้าให้ไม่ถูกโยมจะไม่เข้าวัด
อ๋ แสดงว่าหลวงพ่อสอนมันพูดสองคำแน่ๆเลย
อ่า
หลวงพ่อสอนให้มันพูดว่า เจ๊งเจ๊ง
เออจ้ะเออเก่งมากพูดเก่ง
เอาละครับสุดท้ายนี้ก็อยากจะให้พระอาจารย์
จ้ะ
เชิญชวนญาติโยม
จ้ะ
มาร่วมบุญที่วัดของพระอาจารย์แล้วก็มาดูงาน
จ้ะ
หนองนาโมเดลด้วยแล้วก็มาดูสัตว์ที่น่ารักด้วยครับ
จ้ะ จ้ะ โครงการทุกๆโครงการที่ทำไว้วัตถุประสงค์ก็ เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชนเกี่ยวกับการใช้ชีวิตที่พอเพียง แล้วก็สงเคราะห์ชุมชนสงเคราะห์ประชาชนทั่วไป เราไม่ได้มีเจตนาเป็นอย่างอื่นเพราะฉะนั้นแล้วก็ฝากวัดบวรราชบำรุงไว้สำหรับญาติโยมที่มีความสนใจ ในการจัดสร้างสัมมาชีพคือประกอบอาชีพที่สุจริต ไม่เบียดเบียนตนและไม่เบียดเบียนผู้อื่น ถ้าโยมทำได้อาตมาเชื่อว่าโครงการเนี้ย ทำแบบเนี้ยโยมจะเอาตัวรอดในทุก โอกาสทุกวิกฤต และเราจะเป็นการสร้างโอกาส ขยายไปสู่บุคคลอื่นได้เพราะฉะนั้นก็ขอฝากไว้ นะญาติโยมสนใจก็มาเที่ยวชมโครงการของเราได้ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนทุกเวลาก็ขอเจริญพร